สวัสดีครับวันนี้ช่างยศนะครับออกมาซ่อมรถนะครับ Nissan March นะครับมีกุญแจ กดรีโมททำงานนะครับ แต่สตาร์ทไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเหยียบเบรกนะครับกดปุ่มสตาร์ทไม่ติดนะครับเงียบ สตาร์ทไม่ติดไฟไม่ขึ้นนะครับ พวงมาลัยไม่ล็อกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขกันนะครับว่าจะใช้ได้เหมือนเดิมไหมนะครับอันนี้เป็น Nissan March นะครับ ระบบ Push Start นะครับ เดี๋ยวเราไปแก้ไขกันก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูว่า จะใช้ได้เหมือนเดิมไหมนะครับไปครับ ครับตอนนี้เราก็ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ Nissan March สตาร์ทไม่ได้นะครับ
ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ
แล้วก็ ทำกุญแจเพิ่มด้วยนะครับหนึ่งดอกนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ ทดสอบกุญแจใหม่ก่อนเลยนะครับตัวนี้นะครับ กดล็อกรถได้นะครับ กดล็อกปุ๊บล็อกคอทำงานแล้วนะครับ นี่นะครับ ล็อกคอทำงานนะครับ กดเปิดนะครับกด on นะครับปลดล็อกคอทำงานนะครับ
แอคชั่นสวัสดีค่ะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ
ไฟอีโมกระพริบปกตินะครับ กด on ครับ อ่าเหยียบเบรกสตาร์ทเครื่องครับ ติดเรียบร้อยนะครับดูจากวัดรอบได้นะครับ Nissan March สตาร์ทไม่ติดนะครับ ดับเครื่องปุ๊บเดี๋ยวเรามาทดสอบปุ่มอื่นดูด้วยนะครับปุ่มค้นหารถนะครับ กดค้างครับ กดล็อกก่อน
แอคชั่นสวัสดีค่ะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ
ครับ กดติดนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบรีโมทเดิมลูกค้านะครับ กดล็อกนะครับปลดล็อก ค้นหารถนะครับ แล้วก็ สตาร์ทนะครับ กด on นะครับเหยียบเบรกกดปุ่ม
แอคชั่นสวัสดีค่ะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ
สตาร์ทติดทั้งสองดอกนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ใช้ Nissan March นะครับแล้วมีปัญหา สตาร์ทไม่ได้นะครับ คอไม่ล็อกโทรมาครับศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า สอง สองนะครับ ย้ำอีกทีนะครับศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า สอง สองนะครับ Nissan March สตาร์ทไม่ได้นะครับช่างยศจบหน้างานได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ